โอ้โหการ์ดใหม่อีกแล้วมงคลส่งมาให้นะครับผมคว้าของดี การ์ด <coughs> อะไรไม่รู้ <laughs> ผมเป็นการ์ดฤดูไวกิ้งเหรอโอเค ขอดูหน่อยนะ มันเป็นเซตใหม่ทุกคนโอ้โหดูดิ การ์ดเซตใหม่มาเพียบ แล้วแบบสวยมากนะการ์ดแต่ละใบเนี่ย โอเคก็ไม่มีอะไรละเปิดมาใบนี้ มาไปต่อกันครับผม โอเค วันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบผมอีกแล้วกับ Shadow SD1 นะครับผมกับเกม Coin Master อีกเช่นเคยนะฮะโหอะไรเนี่ย แจกฟรีเพียบเลยทุกคน โคตรเยอะเลยครับ ไม่รู้แจกอะไรนักหนากลัวเราเลิก เล่นลาซิท่าใช่ไหม อ่ะกดรับฟรีไปครับ ของฟรีเพียบเลย <laughs> โอเค โอ้โห <coughs> อันนี้อะไรเอ่ยสายฟ้าอ๋อโอเคมาวันนี้มาดูกิจกรรมนะครับผมมีกิจกรรมอะไรบ้างนะฮะ กล่องอีกแล้วทุกคนกล่องแบบใหม่ด้วย รู้สึกว่าเกมจะอัปเดตมาด้วยนะทุกคน โอ้โหการ์ดใหม่ บาบูอะไรเนี่ยบาบูบอสเส้นได้เฮ้ยมีแต่การ์ดสวยๆโอเคไปต่อกันครับผมโอ้โห โอ้แบบเกมมันอัปเดตมาเยอะมากทุกคนแบบมีอะไรใหม่ๆแบบเท่ๆนั่นเลยมีแบบกราฟิกสวยด้วยนะ โอเคมาอุ้ยโดนปล้นด้วยโอเค มาวันนี้มาทำภารกิจต่อนะครับเป็นอ๋อพับเค้กที่ยังไม่จบนะทุกคน นะต้องเล่นพับเค้กนะหลอด 1,800 ให้จบนะทุกคนเดี๋ยวดูไอ้สปินสี นี่มีไหมไม่มีนะทุกคนมันต้องหา จากการปั่นสปินใช่ไหมเดี๋ยวไปปลุกน้องฟ็อกซี่ก่อน <coughs> มา let's go คูณเท่าไหร่วันนี้โอ้โหวันนี้คูณได้ 1,000 โอ้โหทีเดียวหมดเลยทุกคน <laughs> คูณ 1,000 โอ้โห 1,500 โอ้เกินคูณ 1,500 ใครจะไปไหวทุกคน คูณ 30 พอละ คูณ 1,500 ก็ไม่ไหวนะจ๊ะอ่ะ let's go อุ้ยมาแล้วเค้ก2ครับผม ไปยาวๆเลยวันนี้ มาวันนี้มีกิจกรรมไวกิ้งด้วยนะทุกคนแต่ยังคงยังไม่ได้เล่นนะมั้ง จะเก็บตังค์ซื้อบ้านอุ้ยคอร์สมาว่ะทุกคน จะเก็บตังค์ซื้อบ้านนะครับทุกคนอันนี้บ้านบอทใช่ไหมตีไป ปึ้ง จะเก็บตังค์ซื้อบ้านนะครับทุกคนอุ้ยโอ้ยนี่มันคืออะไรเนี่ยเหรียญอะไร อ๋ออันดับนะทุกคน อ๋อมา โอเคไปต่อครับผม โอ้นี่ไงอันดับอันเนี่ย Spin Black Friday โอ้โห มา มีรูปขึ้นด้วย มา พี่ต้องติดอันดับให้ได้1 ใน 100ก็ยังดี คราวที่แล้วก็ติด1 ใน 100นะทุกคนอันดับที่30กว่า ก็ได้สปินมา <coughs> โอเค คนบ้านเพื่อนจ้า ปึ๊บโอเค ปึ๊บ อือหือ ล็อกซี่ขุดมาจ้าโหบ้านสวยว่ะ บ้านสวยมาก ไปกันต่อเลยจ้า นี่ครับอันดับโหอยู่ที่อันดับที่81ว่ะทุกคน ใครจะมีสปินโหดๆบ้างนะมาเล่นให้ได้อันดับ ท็อปมันน่าจะเป็นอันดับโลกหรือเปล่านะทุกคนเพราะมันเป็นคนต่างชาติอ่ะ ปุ๊บมันน่าจะเป็นอันดับโลกอะทุกคน มาวันนี้มาลุ้นหลอดนี้กันทุกคนหลอด 1,800 <coughs> ต้องเอาให้ได้ <coughs> โอ้ขอนมาอีกแล้ว โอ้ขอนมาบ่อยแต่ว่าไอ้นี่ไม่มาเลยอะ อะไรนะเค้กอะ อยากได้เค้กอะ ไม่อยากได้ค้อนนะจ๊ะ อยากได้เค้ก ไปกันต่อเลยจ้า อันดับเพิ่มมา18 20นะทุกคนอุ้ยโหนึกว่าหมูจะมา คูณยาวๆเลยทุกคนโอ้ขนาดคูณ30นี่เนี่ยแป๊บเดียวจะหมดแล้ว ดูดิ แป๊บๆสปินจะหมดเยอะ เค้กก็ไม่มาเอามาแล้วเว้ย ยากว่ะคนขาดอีก 1,000 น่ะ ถ้าจะยากแน่นอน แล้วอุ้ยโอ้โหเค้กมา3อุ้ยได้อยู่หูยโหถ้าเค้กมา3บ่อยๆนี่แจ๋วเลยเนี่ย เนี่ยเค้กมา2มันต้องอย่างนั้นสิวะอุ้ยอีกขาดอีกเท่าไหร่เนี่ยอีกประมาณ 1,600 ทุกคน 1,500 1,600เอ้ยเนี่ยอีกเอ้ยไม่ใช่500อีกประมาณ500อีก500ชิ้นนะทุกคนได้เค้ก3แบบ3ชิ้นแบบติดๆนี่จะแจ่มมากเลยนะ เค้กมา จบแล้วว่ะทุกคนสปินจะหมดแล้วอะ เนี่ย ขาดอีกแค่500เองทุกคนเค้กอะ หมู ดูดิสปิน30ขนาดสปิน30เนี่ยแป๊บเดียวหมดเกลี้ยง สปินแบบหมดไวมากขนาดคูณ30อุ้ยปล้นโดนทุกหลุมโอ้โหปล้นโดนทุกหลุมครับ ขุดบ้านของธนพัฒน์ ไปต่อครับผม ปล้นมาอะไรเนี่ย32คูณโห68คูณ30 2,000 ล้านชิวๆมาตอนนี้มีเงิน 30,000 ล้านแล้วทุกคน กล่องเด้งไปดิ เดี๋ยวไปเล่นไวกิ้งสักแป๊บนึงนะทุกคน คลิปนี้ก็ อยากให้ความยาวไม่เกิน15นาทีนะทุกคนมันจะยาว มาเอาสปินให้หมด น่าจะไม่ได้หรอกทุกคนดูแล้วไอ้เค้กเนี่ยชิ้นเนี้ย <laughs> อยากได้จังเลยหลอดเนี้ยทำไงเนาะเนี่ยขาดอีกแค่ไม่ถึง500อ่ะ400กว่าทุกคน ดูดิสปินจะหมดแล้ว ใจเย็น ใจเย็น หมดเกลี้ยงตับ หมดแน่ หมดแน่ๆเรียบร้อยหมดเรียบร้อยโหดูดิขาดไม่ถึงเท่าไหร่ ขาดประมาณ400ป่ะ โอ้เสียดายมาก เสียดายเสียดายอยากได้จังเลย ถ้าได้อันนี้ก็จะต่อชีวิตไปอีกนะทุกคน มาทำการเก็บแล้วก็ส่ง มา บวกมาอีกเท่าไหร่16เอาเท่าไหร่ มีเท่าไหร่ก็ปั่นเท่านั้นแหละ10หมดอีกแล้ว หมดอีกแล้วสปิน 1,500 ใครจะไปมีแล้ว คูณ3คูณ3โอ้โหได้มาชิ้นหนึ่งหมดเกลี้ยงตับเลยเรียบร้อยสปินหมดแล้วจ้า <laughs> อดแดกเลย ดูดิทุกคนสปินหมดแล้วถ้าเติมมาเติมเท่าไหร่ เติม149ได้1,500สปินก็พอได้อยู่นะแต่ว่าถือว่าแพงอยู่นะ เดี๋ยวเวลาอีก29นาทีครึ่งชั่วโมงจะหมดแล้วอะโหแม่งกดดันเราอะ ไม่เล่นครับไม่เล่นครับ ใช้ตังค์30,000 ล้าน สร้างบ้านไม่พอเนี่ยไม่เล่นไวกิ้งดีกว่า มาเล่นไวกิ้งต่อสักแป๊บหนึ่งดีกว่า Let's go ยาวๆไปนะครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนได้ของรางวัลนะครับไป โอ้โหโบนัสมาอย่างเร็ว ทำไมมาเร็วจังโบนัสคูณเท่าไหร่โอ้คูณ20โอ้คูณ20โอ้ยเท่าไหร่เนี่ยพันล้านเหรอ โอ้ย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  เด้งไปดิเด้งน่าจะเด้งหลายๆหลอดเนาะ มันแบบมันกักหลอดอะถ้าไม่กักมันคงเด้งไปหลายหลอด นะได้สปินกลับมา คุ้มเลย ได้มาพันล้านทุกคน มานี่กล่อง เราจะไปเอากล่องนี้นะทุกคนนี่กล่อง ได้การ์ดทอง let's go มาเพิ่มเงินเดิมพันซะหน่อยเนี่ย ยังไม่เพิ่มอ่ะโอเคไป50,000ไป5ทีละ5ล้าน50ล้านเหรอ50ล้าน let's go อะไรวะเนี่ยไม่ได้ดูทุกคน รางวัลใหญ่มายังไงเนี่ยโอ้โหกล่องเหรออ๋อได้กล่อง โอเค นึกว่าได้การ์ดใหม่ โอเคมาเดี๋ยวเพิ่มเงินเดิมพันไปนะฮะ เพิ่มไป หมด90 ล้านโอเคไป let's go โอ้ยโบนัสมาอีกแล้วทุกคน มา ไปกันต่อครับผมยาวๆเลย กล่องมาแล้วจ้า ว้าวสปินก็มาจ้า มา กล่องต่อไปนะครับ มาเปิดกล่องกันเปิดที นึกว่าได้การ์ดใหม่ มาไปต่อเลยครับผมกล่องสีเหลือง Let's go โอ้ย โบนัสใหม่นะคูณเท่าไหร่ คูณ5ทุกคน เต็มไปเลย very good เดี๋ยว ไปกันต่อเลยครับโอ้โหได้การ์ดไม่เคยได้การ์ดใหม่กับเขาสักทีเลย มา เพิ่มเงินเดิมพันไป200 ล้าน let's go โอเค หลอดเต็มได้ไปแล้วจ้า แล้วก็ได้กล่องด้วยทุกคน ได้การ์ดใหม่ด้วยทุกคน เต็นท์ราชง โอเค ก็จบภารกิจของเราแล้วนะฮะ กับการลุ้นกล่องนี้แล้วก็ได้การ์ดใหม่ด้วยทุกคน โอเค <coughs> เซ็ตไม่แตกว่ะ เฮ้ย แตก แตก โอ้ย เซ็ตแตกทุกคน อุ้ย ได้ spin 1,000 อ่ะ คลิปหน้ามี spin เล่นแล้วทุกคน โอเค ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับผม มีจากเท่าไหร่ จาก 30,000 กว่าล้าน <coughs> จาก 30,000 กว่าล้านก็เหลือ 23,000 ล้านก็คุ้มอยู่นะ ได้การ์ดใหม่แล้วก็ได้เซ็ตแตกนะทุกคน โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผม แล้วเจอกัน บ๊ายบาย ไปแล้วครับ